สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้ ทีมงานสวายอินเตอร์ซาวด์นะครับ มาลงงานที่ บ้านร่อนทองนะครับ ตำบลร่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็ ลงงานชุด8x8 นะครับ กำลังติดตั้งอาจารย์กำลังติดตั้งระบบอยู่ครับ
มัน ฟังไงได้ น่าเก็บอะไร ก็ รถจะยงอยู่
สวัสดีครับอาจารย์มอส
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับผม
นี่อาจารย์ฮอนนะครับอาจารย์ฮอน อาจารย์ก็กำลังติดตั้งระบบอยู่นะครับวันนี้ก็ผมได้บรรทุกตู้มาให้นะครับ ก็ตู้โลนะครับตู้โลเป็น AS 70นะครับวันนี้ ส่วนเสียงกลางเป็นของซันแบ็คครับ ปักโหลดนะครับ2x2 อันนี้ก็เป็น อาจารย์รงครับอาจารย์รงเดินสายไฟอยู่ครับ คืนนี้ก็มีการตรึมด้วยนะครับ การตรึมหลายท่านนะครับคืนนี้ครับ ก็ไปดูคุมพลังนะครับ คุมพลังของเรานะครับเป็น อัปเปอร์โอนะครับ TV13 ตัวนี้ใช้ดันเบสข้างละ ใช้แนวละ2ดอกนะครับ ส่วนขับกลางเป็น TDK วันนี้ระบบเป็นอนาล็อกนะครับวันนี้ ธรรมดานะครับ
ปัดยาวครับ
เลยทำความสะอาดครับ
รถน่าจะเป็นคน วัวมา
ครับ รถขนหญ้าให้วัวนะครับรถ ชมอาจารย์รงต่อสายลำโพงกันครับ
อ๋อดูทำไมเดี๋ยวเกินแต่
<laughs> ของช่อง YouTube นะ
ต้องลงแล้ว YouTube มันลงเพจรวยกว่า
ก็ รอคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้านะครับรอท่านอาจารย์ออกเซตระบบ ครับเรียบร้อยนะครับ